มาค่ะทุกคนวันนี้อยู่ซอยชัยพฤกษ์นะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกค่ะ
นี่นะฮะชื่อก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนายท็อปนะครับ อยู่ข้างทางนะฮะซอยชัยพฤกษ์นะครับ
อยู่ตรงหน้าตลาดเจ๊ผ่องเลยนะ นี่จะเป็นเมนูของเขานะทุกคนแนะนำเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงน้ำใสเนาะเดี๋ยวเราสั่งพิเศษเนาะแล้วก็อันนี้บะหมี่ต้มยำเขาก็จะมีหมูแดงมีปลาเส้น นี่กากเจียวกากหมูที่ร้านเขาก็ทำเองนะทุกคนดูความแบบมีเติมตลอดฉ่ำมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นเกี๊ยวทอดนะทุกคนเขาจะแบบว่าใส่ต้มยำแล้วก็เย็นตาโฟ ปกติเปิดกี่โมงคะพ่อค้า
เจ็ดโมงครึ่งครับถึงบ่ายโมงครับ
อืม ฉ่ำมาก นี่ อันนี้จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงโห
โอ้
บอกเลยว่าใครมาแบบว่าชอบเกี๊ยวเนาะแนะนำเลย
นี่นะฮะ
อืม
บรรยากาศคือแบบนี้เลยครับ อยู่ข้างทางนะครับผม
กินริมทางแบบนี้เลยค่ะทุกคนได้ feel อืมนี่พี่โซ่กลัวไม่อิ่มทุกคน
โอ้ย อันนี้คือเป็นเย็นตาโฟ
สั่งเป็นเย็นตาโฟใช่ นี่ อันนี้ผมสั่งเป็น บะหมี่ต้มยำนะทุกคนอู้ ต้องค่อยๆคนนะเพราะว่ามันล้นมาก
โอ้โห ดูพ่อค้าให้เยอะมาก
ใช่ มีทั้งลูกชิ้น มีหมูแดง มีเกี๊ยว มีกากหมู มีหมูสับ หกสิบเจ็ดสิบบาทเองนะทุกคน อันนี้เป็นพิเศษเนาะพ่อค้าอันนี้ผมสั่งพิเศษมานะคะเจ็ดสิบบาท อืม อืม
อืม
อืม
เป็นไง
อร่อย อันนี้คือไม่ได้ปรุงแล้วเนี่ย
คือบรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะ
ถ้าเอ๊ะ
เอาแบบว่ารีบกินรีบไปเลยนะ
ไม่กินนี่ไป
อื้อหือดูดิ
<laughs> เนี่ย
น่าทานมากเลยอ่ะ
คือให้กากเจียวเยอะมาก อืม อืม
โอ้โห เสียงกรอบกับลูกหู
กรอบมาก อืม นี่ของพี่โซเป็นบะหมี่เย็นตาโฟค่ะ บอกเลยว่าบะหมี่ไข่นะทุกคน นุ่มๆ อือหือ ไปค่ะ เป็นได้แซ่บแท้
อืม บะหมี่เขาอร่อย
อืม
เส้นเขาอร่อย
อ่ะให้ดูใกล้ๆ อืม
ดู
ไปค่ะ ให้เยอะมาก แล้วเครื่องก็คือแบบ
อืม
เครื่องเยอะมาก อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย
อืม
นี่อันนี้เป็นเกี๊ยวเขานะทุกคน บอกเลยว่า
บอกเลยว่าเกี๊ยวคือดีมาก
อร่อยมาก ใช่
ชอบมาก
ใช่ค่ะ ไปค่ะ มันพอดีคำ
อืม
อร่อย อืม บอกแล้ว
ตัวที่สองอะ
อือหือ
หยุดจริงจังเลยอ่ะ
แซ่บ จริงจังมาก
อืม
ป๊าดจนยกซดเลยอ่ะมันแซ่บ
อร่อยชื่นใจ
<laughs> บอกเลยทุกคนต้องมานะ พี่โซ่ขนาดแบบว่า ถือถ้วยยกซดแล้วล่าสุด <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนขอตัวไปกินก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากตามมานะ มากันได้ค่ะก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนายท็อปใช
นายท็อป ใช่ อยู่ซอ่ยชัยพฤกษ์นะครับ
ค่ะตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ จนถึงบ่ายโมงเท่านั้นเปิดทุกวันใช่
ใช่ไม่มีวันหยุดเลยนะ
เปิดทุกวัน
นี่น้ำเป็นแบบนี้นะครับ